ผมว่าแบบนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะผมบอก
ไหมเอา สวัสดีครับผู้คนครับเข้าเรื่องครับง่วงมากมากเลยง่วงจนอยากจะนอนเลยฮะ พูดไปได้พูดไปพูดไปเลยว่าไปเลยพระสันติไม่ดีตรงไหนพูดไปเลย ถามเบียร์ได้เอาไหมเอาไหมเบียร์เอาเปล่า เวทีไหนก็ได้เวทีราชดำเนินก็ได้ เวทีลุมพินีก็ได้ไปถามเบียร์ได้เอาไหม ไอ้ห่าเจอโพสนี้เข้าไปแม่งนอนไม่หลับเลยกู แล้วมึงใส่ผ้าเหลืองมึงไปชกมวยได้เหรอ มึงใส่ผ้าเหลืองมึงไปชกมวยได้จะไหมไอ้สันติส้นตีน มึงใส่ผ้าเหลืองนี่มึงท้าคนชกเหรอ มึงใส่ผ้าเหลืองนี่มึงท้าคนชกเหรอ ฮะ มึงไม่ต้องไปทักไปท้าคนที่เขามีศีลมีธรรมเลยนะไอ้ส้นตีน กูจะบอกให้นะ ถ้ามึงอยากชกกับมึงชกกับปู่มณีไหมไอ้เหี้ยชกกับปู่มณีไหม แต่กูไม่รู้นะปู่มณีเขาจะรับคำท้าหรือเปล่านะ กูจะให้ปู่มณีสอยให้ร่วงเลยไอ้สัตว์ ข้อแรกนะปู่มณีข้อที่สองนะปู่มณีไม่เอามึงกับกูไอ้เหี้ย นะไอ้สันติส้นตีนกูเอากับมึงไงไอ้สัตว์จะได้ถอดพระเหลืองมาสักที พระเหี้ยอะไรแม่งใส่พระเหลืองแม่งท้าคนชก ไอ้สัตว์
เฮ้ยเพิ่ง อัปเดตกันหน่อยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเฮ้ยทำถึงขนาดนี้เลยนะครับพระสันติครับคุณเป็นพระนะฮะคุณมาท้าตีท้าต่อยกับอาจารย์เบียร์เฮ้ยเพิ่งเห็นคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมค่อนข้างตกใจพอสมควรนะครับที่จริงเนี่ยการเผยแผ่พุทธศาสนาควรจะมีความเมตตาต่อกันใครถูกใครผิดก็สามารถคุยกันได้แล้วก็นำเสนอการสั่งสอนพี่น้องประชาชนด้วยธรรมะเนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องมีทั้งฝั่งฆราวาสและก็ฝั่งของพระสงฆ์มันไม่มีฝั่งไหนหรอกที่สามารถนำเสนอได้ฝั่งเดียวอ่ะผมคิดแบบนี้นะพระสันตินะพระต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนท่าทางการพูดนะฮะท่านครับเพราะว่าท่านดูนักเลงเหลือเกินนะอันนี้คือในฐานะที่ผมเป็นชาวพุทธเนี่ยผมรู้สึกไม่สบายใจนะครับท่านครับพระควรจะเมตตาต่อฆราวาสเห็นฆราวาสผิดก็สามารถที่จะตำหนิติเตียนแล้วก็จับมือในการเผยแผ่ศาสนาในมุมฆราวาสในมุมพระสงฆ์ไปด้วยกันไปกันแบบสันติเหมือนกับชื่อท่านนั่นแหละแต่ทุกคนดูคลิปนี้นะฮะดูแล้วไม่สันติเลยครับผมค่อนข้างจะรู้สึกกังวลใจในเรื่องนี้ท่านครับ ท่านเปลี่ยนตัวเองเถอะครับ ท่านเมตตาฆราวาสเถอะครับ ท่านอัดคลิปแบบนี้คนพูดอย่างผมเนี่ยแล้วก็พี่น้องที่ดูกันอยู่ไม่สบายใจเลยครับท่านครับสาธุนะครับท่านครับ
ก็พูดไปดิอาจารย์สันติก็ผิดตรงนั้นตรงนี้เนี่ย บอกเบียร์มาตัวตัวยี่ว่าวันเบียร์ตัวตัวแม่เวทีไหนก็ได้หรือราชดำเนินหรือเปล่า หรือเวทีไหนอ่ะ แต่โหนแสนไม่ไปแล้ว โหนแสนไม่ไปนะ ฮะเราดำเนินไหมลุมพินีหรือเปล่า ฮะ เอาเปล่าว่าถามเบียร์นี่ เอามา หรือเวทีไหนว่ามาเลยแต่โหนแสไม่ไปแล้ว เนี่ยถึงออกมาพูดเพราะพูดไม่หมดไง
พอจะไป สวัสดีคุณโยม นี่ก็วันที่3แล้วที่อาตมายังไม่ได้ฉันอะไรเลยนะคุณโยม ทำไมถึงยังไม่ได้ฉันเลยโยม พอจะไปเดินบิณฑบาต คนตักบาตรเขาถามว่าท่องศีลพระถือศีลกี่ข้อโยม ฉันก็บอกไปนะโยมนะ227ข้อ โยมที่มาใส่บาตรเขาก็บอกฉันโยมเขาบอก ไหนลองท่องเป็นภาษาบาลีให้ฟังหน่อยสิ ถ้าท่องไม่ได้ไม่ให้ฉันข้าว นี่ก็วันที่3แล้วโยม นี่ก็ลำบากเลยทีนี้ แย่เลยโยมอย่างนี้ไปตรงไหนใครก็ถามท่องศีลเป็นภาษาบาลีแย่เลยโยม <laughs> วันก่อนยังไม่ทันวายเลยโยมธรรมะคืออะไร วันนี้ท่องศีลเป็นภาษาบาลีโยมโอ้ย
เห็น ก็คือเห็นแล้วบางทีก็ ผมอาจจะเหลือความเป็นพระเวลาอาจจะไม่นาน ผมอาจจะสึกแล้ว เพราะอะไร เพราะผมเห็น ผมไม่อยู่ผมไม่อยากอยู่กับ แบบพระสันติแบบพระพวกเนี้ยผมไม่อยากอยู่ผมอายจริงๆทุกวันนี้คนมองพระแบบไม่ดีเลย ผมพูดตรงๆนะ คือคนเรา สำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่าความเป็นพระเนี่ย คิดว่าเป็นพระ แล้วก็จะสูงกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ คนเรามันต้องสำนึกตั้งแต่เราก้มหน้าเดินบิณฑบาตขอข้าวเขากิน โยมติฉินนินทาโอ้ยติฉินอะไรได้เลย เพราะเราเลี้ยงชีพโยมเป็นคนเลี้ยงเราเขาสามารถติติงสามารถว่าเราได้เลย ก็ไอ้พวกน้ำเต็มแก้วอะ พวกน้ำเต็มแก้วไม่เปิดรับคอมเมนต์ให้เขา ไม่ให้เขาว่าไม่ให้เขาคัดง้างเลย คิดยังไงอ่ะ ผมก็ยังงงว่า เฮ้ยท่านจะสอนธรรมะท่านจะพูดอยู่คนเดียวว่าท่านถูกคนเดียวเหรอ
ที่พระอาจารย์แส ที่พระอาจารย์สันติมาโหนกระแสกับคนตื่นธรรมนะแล้วก็หลวงพ่ออีกสององค์หลวงพ่ออีกสององค์ผมชอบนะการพูดการจาดี แต่ผมอยากจะถามไอ้อาจารย์สันติว่ามึงมาทำไมไอ้สันติมึงมาทำอะไร มึงมาถามว่ามะม่วงโตมาจากผลหรือโตมาจากต้น มึงก็ทำนองเดียวกับพวกมึงกันแหละนะไอ้คนปีนเสาอะนะ โลกนี้มีกี่วัน โลกนี้มีกี่วันมึงจะไปสอนใครได้ว่าขนาดตัวเองมึงสอนตัวเองไม่เป็นเลย โอ้ หมดเลยกูหมดสิ้นความนับถือกับ พระแบบนี้เลยกูไม่ใช่พระกูเรียกไอ้สันติ มึงพูดอย่างนี้มึงไม่ใช่พูดแบบคนที่มีสติปัญญามึงพูดแบบนักเลงมึงพูดแบบคนกวนตีนแต่บ้านกูก็เรียกคนกวนตีนคุยไม่รู้เรื่องถ้ามึงพูดอย่างนี้มึงสึกจากพระแล้วมาคุยกับกูดีกว่ามาคุยกับคนปกติดีกว่าโอ้ยคุยไปปากแตกไปนะ ต่อไปนี้กูไม่ว่ากูจะมีงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญงานบวชกูจะไม่เชิญพระ กูจะเอาคุณแพรรี่มาตีซะกว่าที่จะมาเชิญพระแบบ สไตล์แบบมึงมานะปลดความนับถือแล้วกูต่อไปนี้กูไม่ใส่บาตรแล้ว กูใส่บาตรกูให้ทานคนยากคนจนดีกว่า นะ ให้ทานดีกว่าถ้าใส่บาตรทำบุญแล้วจะเจอพระแบบมึงเนี่ยเสียเวลาเสียเงิน เสียความรู้สึก นะต่อไปนี้ถ้า มีงานอะไรกูเชิญพวกแบบคุณแพรรี่คุณตื่นทำมาทำดีกว่านะ มันได้ความรู้ได้ความรู้สึก นะได้บุญอิ่มอกอิ่มใจดีกว่าไปฟังพวกควายๆพวกมึงอีกนะไอ้สันติ
คนอ่ะคือไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนไปติดตามคนตื่นธรรมกันเยอะแล้วก็ศรัทธาโอ้โหถูกเชิญไปวัดนู้นวัดนี้อัปเดตเช้านี้ค่ะข่าวเกี่ยวกับพระนะคะนี่ในกุฏมีอะไร ค้นกุฏพระนะคะเจอ ตืดตืดอ่านออกเสียงไม่ได้ค่ะอ่านเองนี่นำตัวสึกก่อนดำเนินคดีต่อไปนี่คือพระนะคะในกุฏมีอะไรดูค่ะนี่ในกุฏพระนะจ๊ะทุกคน อ่ะแล้วพระรูปนี้นะบวชมาแล้ว6 พรรษา6 พรรษานะทุกคนค่ะมีทั้งอามีทั้งไอซ์แล้วก็คือเนี่ยค่ะกระสุนเต็มแม็กเพียบ มาอีกข่าวหนึ่งเช้านี้ค่ะวันเดียวกันเลยค่ะนี่สาวมาหาที่กุฏมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนี่คือพระนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่างู้นงี้บวชมากี่ปีไม่กี่ปีเองมั้งนี่จ้า10 ปีจ้าพระนี่นะคะ เนี่ยแล้วทุกคนดูนะเวลาเสิร์ชคำว่าคนตื่นธรรมใช่ป่ะดูดิเขามีแต่ทำประโยชน์นะนอกจากบริจาคเงินแล้วนะแล้วก็ให้ธรรมะแก่คนแต่ว่าเขาพูดตรงๆไงทำให้กระตุ้นให้คนสมัยเนี้ยได้รู้จักธรรมะแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง แล้วพระเนี่ยมาโจมตีอยากจะฟ้องร้องเขานู่นนี่นั่นเพื่อทำประโยชน์อะไรคะ โอ้ย เนาะไหว้ค่ะคนตื่นธรรม อ่ะ